ว้าว เขาเรียกอะไรนะปลาส้ม
เมี่ยง
เมี่ยงปลาส้ม มาเป็นแบบว่า มาเป็นตะกร้าขนาดนี้เลยนะฮะ อันนี้เขาเรียกตะกระด้งเนาะเขาไม่ได้เรียกตะกร้า นะฮะ สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่องกายอัพทูมี Channel นะครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่กว๊านพะเยานะครับ จังหวัดพะเยา เดี๋ยววันนี้เราจะพามาชิมร้านอาหารร้านหนึ่งนะครับ ที่แบบว่าเป็นร้านดังอ่ะ ถือว่าเป็นร้านเด่นของที่นี่เลย อยู่ติดกว๊านเลยนะครับ เขาชื่อร้านครัวออโรร่านะครับ เดี๋ยวเราไปชิมกันดูว่าข้างในมีอะไรน่ากิน แล้วก็มีอะไรให้เรากินกันบ้างนะครับ เดี๋ยว เข้าไปกินข้างในกันเลยดีกว่า อย่าลืมว่า ก่อนที่จะเข้าไปกินฝากกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามช่องกายอัพทูมีไว้ด้วยนะครับ ตามกันมาเลยจ้า เอาเป็นปลาส้มทอดก็แล้วกันครับ นี่นะฮะ
ราคามันเท่ากันเหรอครับเมี่ยง
ไม่ใช่
เมี่ยงคือเท่าไหร่อ่ะ
269
อ๋อ
ลูกค้าจะรับเป็นปลาส้มทอดหรือว่าเมี่ยงคะ
เอาปลาส้มทอดครับ
เมนูน่ากินทั้งนั้นเลยนะฮะ แล้วเราก็ได้แล้วนะครับกับอาหารที่ครัวออโรร่านะครับ นี่ อันนี้ กุ้งฝอยทอดกรอบใช่ไหมอ่ะใช่ไหมน่าจะใช่เนาะกุ้งฝอยทอดกรอบ แล้วก็อันนี้ เขาเรียกอะไรนะปลาส้ม
เมี่ยง
เมี่ยงปลาส้ม มาเป็นแบบว่า มาเป็นตะกร้าขนาดนี้เลยนะฮะ อันนี้เขาเรียกตะกระด้งเนาะเขาไม่ได้เรียกตะกร้า นะฮะแล้วอันนี้งาน อันนี้น่าจะเป็นแกงป่าหรือแกงอะไรนะสักอย่างหนึ่งอ๋อ เขาเรียกอะไรอ่ะ แกงอะไรไก่สักอย่าง
แกงแคไก่
แกงแคไก่นะฮะก็คือแบบว่าเป็นอาหารเมืองเมืองนิดนึงนะครับแล้วก็อันนี้นะอีตอนที่เราสั่งมาเนี่ย ด้วยความที่หูลายตาลายนะฮะหิวจำไม่ได้ว่าชื่ออะไรบ้าง
อ่ะอันนี้ก็ไม่
อันนี้ก็คือเป็น
ต้องถูก
อันนี้
อันนั้นไม่
ไม่หลุดแน่นอนยำปลาแซลมอนนะฮะ น่ากินเชียวนะฮะแต่บอกก่อนนะ ร้านเนี้ยเขามีความรู้สึกว่าทีแรกอ่ะเราเข้ามานะเราคิดว่าพอเปิดเมนูปุ๊บเนี่ยเราว่าราคาอาหารค่อนข้างจะสูง แต่พอเราสั่งอาหารมาเราเขาบอกเลยน้องเขาบอกว่า อาหารจานใหญ่นะคะเพราะว่าเราสั่งเยอะมากไงเขาก็เลยบอกว่าอาหารจานใหญ่นะคะพอมาใหญ่จริงๆแกดูนี่ ใหญ่เท่าหน้าเลยไหมอ่ะใหญ่มากนึกออกไหม แล้วก็ ถือว่าร้านนี้ก็เป็นร้านที่บรรยากาศค่อนข้างจะดีนะเพราะว่า มุมจากด้านหลังของกล้องไปเนี่ย เป็นกว๊านพะเยาแกแบบว่า บรรยากาศดีมากอ่ะเห็นเรือ แบบว่าพายหาปลานะฮะแต่ตอนนี้เราไม่ให้ดูหรอก <laughs> นะฮะเดี๋ยวเรามาเริ่มกินกันเลยดีกว่ามาชิมกันว่าอาหารเขาเป็นยังไงบ้างนะฮะ เรามาเริ่มกินกันเลย นะครับ เราเริ่มจากการกิน กุ้งทอดก่อนกันแล้วกันเนาะ แต่บอกก่อนนะว่าเวลาเรามาเที่ยวที่พะเยาเนี่ยร้านอาหารเนี่ยอย่างเช่นครัวออโรร่าเนี่ยเวลาเรามานั่งกินนะ มาร้านเขาจะขอเช็ค เขาเรียกอะไรการฉีดวัคซีนด้วยนะครับก่อนที่จะเข้าร้านนะฮะเพราะฉะนั้นคือ ใครฉีดวัคซีนแล้วเตรียมเอกสารการฉีดวัคซีนมาด้วยนะครับเพื่อความปลอดภัยนะฮะ เดี๋ยวเรามาชิมกัน นี่กุ้งทอดแก ดูท่าทางจะกรอบมากเลย อร่อย อร่อยนะอร่อยอยู่อร่อยอยู่ ขออนุญาตเอา ช้อน ตักเองเลยก็แล้วกันนะไม่ต้องใช้ช้อนกลางเพราะว่า กินเอง น้ำจิ้มเขาอะอร่อย น้ำจิ้มเขาแบบว่าออกเป็นเหมือน ลักษณะเหมือนอาจารย์นะ แต่เขาจะใส่ถั่วด้วย อร่อยมาก มาชิมกันได้อร่อยอร่อยโอเคอยู่ เราก็บรรยากาศ ภายในร้านนะก็ถือว่า ร่มรื่นนะเพราะว่าเขาจะมีมุมให้ถ่ายภาพอะแบบว่าเป็นจัดเป็นดอกไม้อะไรให้นะแล้วตอนกลางคืนก็น่าจะแบบว่า วิวดีอะช่วงเย็นๆนะไม่ต้องตอนกลางคืนช่วงเย็นๆน่าจะเป็นวิวดีแบบโพเพโพเพอะ เพราะว่ามันติดอยู่ริมน้ำเลยนะฮะ นี่ อร่อย เดี๋ยวเราขอกินเมี่ยง เมี่ยงปลาส้มก่อน เฮ้ยนี่ปลาส้มเขาหั่นเป็นชิ้นๆนะ คนที่กลัวว่า จะมีก้างเขาจะหั่นมาเป็นชิ้นๆแบบนี้นะฮะแต่ไม่มีก้างนะบอกก่อนกินได้เลย จริงๆแล้วเขาต้องกินแบบว่าห่อผักนะแต่ขอชิมก่อนก็แล้วกัน หอม เสน่ห์ของปลาส้มคือเขาจะมีรสชาติเปรี้ยวๆหน่อยนะครับแล้วเขาแบบว่า เขาเรียกเขาชุบแป้งทอดด้วยมันจะได้ความกรอบของปลาแล้วก็หอมของกลิ่นหอมของปลาส้มอ่ะอร่อยรสชาติเปรี้ยวๆเดี๋ยวเราลองกินแบบ เมี่ยงดูนะฮะ นี่มันต้องแบบนี้นะฮะ ขออนุญาต เอา จริงๆมันก็เหมือนไม่ถนัดนะแต่การเอา ช้อนตัก แต่เดี๋ยวจะโดนทัวร์ลงว่า กินไม่สะอาด กินมุมมาม นะฮะ เราก็ตักเข้าไป นะฮะ นี่นะโอ๊ย6 6 7 8 9 10เดี๋ยวนะ ขออนุญาตก่อนอึ๊บ นี่นะเอ้ยไม่ใช่ นี่ตักน้ำจิ้มนะฮะ แล้วก็พับ พับ พับพับพับนับ1นับ2นับ3อร่อย dead air ไป2 วินาทีเพราะว่าตอนนี้พูดไม่ได้ อร่อยนะ แนะนำเลยเวลา ใครมาร้าน ออโรร่า เมี่ยงปลาส้มอร่อย แล้วก็อีก อย่างหนึ่งแกงแคไก่ ขออนุญาตชิมแกงแคไก่ นี่ ไก่เป็นชิ้นเลยแก น่ากินมากอ่ะ ตอนนี้เราก็อ่านโดยที่แบบเราก็ไม่ได้สนใจลูกค้าคนอื่นแล้วนะเราก็นั่งกินพูดไปเรื่อย นะ อร่อยมาก แกงแคไก่ก็อร่อยนะ หอมเครื่องแกงอ่ะแล้วเนื้อไก่เขาแบบว่า หั่นชิ้นไม่ใหญ่มากกินง่ายนะครับ เรามาชิม เรามาขอชิมยำปลาแซลมอนกันนะฮะ ยำปลาแซลมอนของเขานะครับก็คือจะมีใส่ตะไคร้ด้วย นะฮะก็จะแบบว่า ดูเหมือน ลองชิมดู ลักษณะยำปลาแซลมอนก็จะเหมือนทั่วไปนะฮะ รสชาติก็ถือว่าเข้มข้นดี อร่อยอ่ะ กินได้กินได้ เอ๊ะถ้าเดี๋ยวนะ ขอถ้า ชิมไม่ผิด เหมือนรสชาติเขาจะใส่วาซาบิด้วยเล็กๆนะ ใช่ มีส่วนผสมของวาซาบิด้วย อร่อย โอเคอยู่ เอาเป็นว่าเดี๋ยวขอกินก่อนก็แล้วกันนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูบรรยากาศร้านว่าภายในร้านออโรร่า บรรยากาศเป็นยังไงนะครับ แล้วเดี๋ยวค่อยมาว่ากันอีกทีนะจ๊ะ แล้วก็ วันนี้ยอมรับเลยนะว่า ไม่หมดจ้ะ จานใหญ่มากเรากินไปได้แค่นี้เองดูดิ แกงแค บอกเลยแกงแคเนี่ยเหลือแต่น้ำจ้ะ เอ้ยยังมีอีกยังมีอีกยังไม่เหลือแต่น้ำเนาะเหลือเนื้อด้วย เนี่ยแต่เหลือไม่เยอะแล้วล่ะนะฮะ โซยไปพอสมควรละ นะฮะแต่บอกเลย เวลาเพื่อนๆมาที่ครัวออโรร่าเนี่ยนะครับที่พะเยานะครับ บอกเลยว่าถ้ามา2คน อย่าสั่งอาหารเยอะจะกินไม่หมดนะฮะเพราะว่าจานเขาใหญ่จริงๆตอนนี้ ที่เราจัดการไปได้ก็คือ ยำปลาแซลมอนนะฮะเหลืออีก3ชิ้นนี่อย่างที่เห็นนี่เลย เดี๋ยวเราจะต้องจัดการให้หมดนะครับ ส่วน เมี่ยงปลาเดี๋ยวเราคงต้องห่อกลับแล้วล่ะเพราะว่า ไม่ไหวจริงๆใหญ่มากดูนี่ นี่ขนาดกินไปแล้วนะ ยังเหลือเท่านี้เลยอ่ะดูดิใหญ่มาก นะฮะ เอาเป็นว่าเพื่อนๆตามมากินได้นะครับถ้าเกิดว่า ใครมาเที่ยวที่พะเยานะครับ มาที่กว๊านพะเยาเนี่ย ร้านครัวออโรร่าถือว่าเป็นร้านหนึ่งนะที่บรรยากาศน่านั่งแล้วก็อาหารอร่อย แต่บอกก่อนว่าอาหารจานใหญ่ นะครับ เวลาจะสั่งต้องระวังด้วยว่าจะทานไม่หมดนะฮะ เอาเป็นว่าท้ายนี้ฝากช่วยกดไลค์กดแชร์ แล้วกดติดตามช่องกายอัพทูมีไว้ด้วยนะครับอ๋อแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยเวลาพี่กายพาไปเที่ยวที่ไหน หรือพาไปชิมร้านอะไรอร่อยๆแบบนี้จะได้ไม่พลาดกัน ส่วนคลิปนี้ต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้ากับกายอัพทูมี Channel ครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ ขอกินต่อนะ เอาให้หมด เอาให้หมด